กรอบเงิน โอ้สุมงคล ผมมีหลายรุ่นเป็นร้อยเกือบร้อยมั้งเนี่ยโหยอด อืมรอบ ศิลากรอบเงินครับอันนี้ เป็นร้านที่รับ ผัดกรอบพระนะครับนี่ครับ ไม่ไม่ใช่กรอบแบบนี้นะอ่านี่มีหลวงปู่หมุนอยู่ด้วยครับนี่ น่าจะเป็นพี่ที่เป็นศิษย์ หลวงปู่หมุนด้วยครับก็ขอบคุณมากเลยน่าจะเป็น บุญบารมีที่มาเจอกันได้นะครับ <laughs> วันนี้ผมเอาหลวงปู่หมุนมาอัดกรอบครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมอัดกรอบเป็น พลาสติกธรรมดาพี่เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ พอดีเดินมาที่ที่นี่ที่ไหนพี่จตุจักรสองเหรอ
จตุจักรสองมีนบุรีครับ
จตุจักรสองมีนบุรีเนาะก็ครั้งแรกไม่เห็นกรอบพี่เออ กรอบเงินนี่น่าจะสวยครับนี่ไปดูกรอบเงินก่อน กรอบเงินนะครับมี มีพระทุกไซส์นะพี่เนาะต้องบอกอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ามีหมดเลยครับนี่ครับ แล้วก็เป็นงานลงยาของสุโขทัยด้วย
ใช่ครับ
บ้านบ้านเป็นบ้านผมเลยอ่ะอ่าสุโขทัยอ่ะ
ครับ
ผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าราคาก็ไม่แพงเนาะ
ใช่ครับ
พันต้นต้นพันหนึ่งพันสองพันสามแล้วแล้วแต่
ประมาณนะครับไม่เกินพันห้า
ไม่เกินพันห้าอ่าอย่างวันนี้ ผมมาจากที่เขาสี่องค์นะครับนี่ครับสี่องค์นะฮะ เอิญที่บ้านมีสององค์อยู่แล้วนะครับก็ จะเข้าชุดหน่อยเนี่ยนี่องค์ปฐมเนาะ แล้วก็ ยี่ห้าศตวรรษนี่สวยนี่สวยทุกองค์เลย นี่งานลงยาสุโขทัยหมดเลยพี่
ใช่ครับ
โอ้โหสวยงามนะครับ อันนี้เอ่อการดูแลรักษายังไงพี่มันหรือหรือต้องมี น้ำยาเช็ดไหมหรือปล่อย
อ๋อล้าง ปล่อยไว้สวยกว่าครับถ้าน้ำยาทั่วไปล้างได้เลยเพอเราทำกันน้ำให้แล้วครับ
อ๋อทำกันน้ำได้เลยก็คือถ้าเกิดใช้ไปเจอ
ใช่ครับ ดำล้างได้เลยครับ
ดำแน่นอนเนาะ
ดำครับ
ถ้าเงินแท้ต้องดำ
ดำใช่ครับ
ถ้าเงินไม่ดำก็คือเงินไม่แท้
ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับ
ครับ
อันนี้ก็จัดกรอบไปสี่กรอบนะเนี่ยหลวงพ่อหมุนนะครับนี่ องค์นี้ที่เป็นรุ่นดวงเศรษฐีสองนะครับที่หลวงพ่อรวยอาปลุกเสกวัดตะโกครับเนี่ย ดวงสองผสมเหล็กแร่เหล็กน้ำพีนะเนี่ยสวยครับ เดี๋ยวจะไปเข้าชุด ชุดเงินฮะเนี่ยชุดเงินครับ ร้านร้านเปิดทุกวันไหมพี่
อ่าหยุดวันจันทร์วันเดียวครับ
หยุดวันจันทร์วันเดียวเหรอฮะ
ใช่ครับ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ประมาณแปดโมงกันประมาณสี่โมงครับ
แปดโมงเช้าถึงสี่สี่โมงเย็นเนาะ
ใช่ครับ
ครับ เอ่อรับแบบเลี่ยมทุกแบบไหมพี่ทั้งพลาสติกธรรมดาแล้วไหม
ใช่ครับรับหมดเลยครับ
แล้วก็
งานซ่อมพลาสติกซ่อมเงินซ่อมทองทำหมดครับพี่
ซ่อมเงินซ่อมทองทำหมด
ครับ
สแตนเลสใส่ใส่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใส่ด้วยโอ้โหทุกอย่างนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับถ้าเงินก็เริ่มต้นที่ประมาณพันนิดๆเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเลี่ยมเลี่ยมกรอบที่เป็นพลาสติกธรรมดาพี่นะประมาณเท่าไหร่
แล้วแต่ชิ้นงานร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทถึงนั่นแหละ
อ๋อแล้วก็บาทก็มี
ตามตาม
นี่ผม
ตามไซส์งานครับ
ผมไม่รู้ไงผมไปเลี่ยมฝั่งตรงข้ามพี่อะวันนั้นอะโดนก็ประมาณก็ร้อยก็ร้อยกว่าบาทแหละเนาะ
ครับ ร้อยห้าสิบส่วนมากจะสตาร์ทประมาณนี้นะครับร้อยห้า
ใช่ใช่ใช่ร้อยสิบร้อยสิบประมาณนั้นแหละครับแต่ว่าก็โอเคอยู่เนาะพี่
ครับ
เพิ่งเดินมาเจอที่ร้านพี่ไงก็สวยเลยอะ
ครับ
โอเคแล้วมีวัตถุมงคล ปล่อยเอ่อมีให้บูชาด้วย
พอมีบ้างครับ
โอเคครับ เผื่อ เอฟ ซี ผมสนใจ หลวง ที่ทันหลวงปู่หมุนมีองค์ไหนบ้างพี่ขอขออนุญาตนะ
อืมตอนนี้มีอยู่สี่ห้าชิ้นนะครับ
อ่าที่ทันหลวงปู่หมุนครับ ทันคือทันท่านปลุกเสกถูกต้องไหมพี่
ใช่ใช่ครับเนี่ย
เพราะว่าถ้าทันท่านปลุกเสกที่วัดเนี่ยตอนนี้
ราคาก็ค่อนข้างแรง
ถ้าถ้าไม่นับสีพึ่งนะถ้าไม่นับสีพึ่งก็หมื่นขึ้นแล้วนะ
ใช่ ใช่ แล้วก็เนี่ยที่ร้านมีประมาณเนี้ยครับ
โอเคครับอันนี้สี่สี่สี่องค์เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของวัดไหนบ้างพี่ขออภัย
เอ่ออันนี้ของเอ่อ วัดถ้ำสรพงษ์
โอเคครับ
อันนี้วัดซับ
วัดทรัพย์ลำไย
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับ แล้วก็นี่วัดป่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับวัดป่า
เลยวัดป่าหนองหลมไปหน่อย
ใช่ครับ
ก็คือท่านท่านปลูกเสกหมดเลยครับ
ทันครับ
ถ้าเกิด เอฟ ซี สนใจก็มาติดต่อแต่ผมขึ้นเบอร์ให้เบอร์ร้านให้ให้ให้ได้นะพี่เนาะ
ได้เลยครับพี่
อันนี้องค์ละประมาณเท่าไหร่พี่
พันสองครับ
ประมาณพันสองพร้อมกรอบงี้เลยเนาะ
ใช่ครับพร้อมเรียบ
พร้อมเลี่ยมเนาะแต่ถ้าเกิด
ครับ
ใครสนใจที่จะมาเลี่ยมเงินก็คุยก็มาคุยกันได้
ได้เลยครับพี่
เนาะพันสองก็ตกสองพันกว่าบาทรวมพระโอ้โหแบบถูกมากนะพี่นะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าคนรู้น้อยคนยังรู้น้อยอยู่เพราะว่า ว่ามีองค์ทันท่านด้วย
ครับ
เนาะ แล้วองค์นี้นะพี่องค์นี้องค์นี้คือเขาเรียกอะไรนะพี่นะขออภัย
หกโฟครับ
ปกโพเหรอพี่อ่า ปกโพอันนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
พันห้าครับ
พันห้าท้องกรอบก็ประมาณคล้ายๆกันสองพันนิดๆโอ้ผมว่าถูกนะพี่พันห้าเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
อันนี้แสดงว่าประมาณปีสี่กว่า
ใช่ครับสี่สาม
ๆสี่สามด้วยเหรอพี่
ใช่ครับ
แล้วอันนี้นะพี่อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
อ่าสมเด็จเอ่อวัดถ้ำสรพงษ์ครับ
ถ้ำสรพงษ์
ใช่
องค์นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
พันห้าครับ
โอเคไม่แรงนะพี่นะ ข้างหลังก็เป็นยันด้วยโห มวลสารก็ดีพี่ โอเคครับก็ถ้า เอฟ ซี สนใจเนาะที่ของหลวงปู่หมุนนะครับ ราคาไม่แรงนะแล้วทันท่านปลุกเสกด้วยครับก็มาติดต่อได้ที่ร้านศิลา ศิลากรอบเงินนะครับ
ใช่
นี่ฮะทันท่านปลุกเสก เหลือเหลือสี่องค์นี่หรือยังมีอีกพี่ประมาณ ต้องต้องต้องถามไปก่อน <laughs> พอมีอยู่เนาะ
พอมีอยู่ครับ ครับ
โอเคนะครับงั้นก็ มาดูได้นะครับวันนี้สี่องค์เนาะ โอเคครับ นี่ฮะ สวยครับเนี่ยมารับของเรียบร้อยครับสี่องค์นี้ ถูกใจเลยสวยงามฝีมือปานีตไวด้วย นี่เต่าหลวงหลวงพ่อหลิวเนาะครับ อ่านี่ครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าแสงอาจจะนะ นี่หลวงพ่อหมุนนะครับ อันนี้คือต้องเรียกใหม่หมดใช่ไหมพี่ว่า
ใช่ครับ
เพราะเพื่อให้เข้ากรอบเงินเนาะ
ใช่ครับ
นี่ยี่ห้าศตวรรษนะฮะ องค์นี้องค์ใช้งานนะครับแต่ว่าเขาอยากให้เลี่ยมท่านไปด้วยครับนี่ อุ้ยสวยงาม อ๋อข้างหลังข้างหลังมีลายด้วยพี่สุดยอดนะ
มีลายแกะลาย
แกะลายพี่เห็นธรรมจักรเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาพี่ โอเคครับ นี่ก็ เป็นเอ่อสมเด็จร้อยแปดปี รุ่นร้อยแปดปีเนาะ ราคาก็แรงค่อนข้างจะแรงขึ้นมาแล้วตอนนี้ <laughs> อืมโอเคครับ ร้านศิลากรอบเงินถ้าอยู่ที่มีนบุรีนะฮะ อยู่ในสวนจตุจักรสองนะครับนี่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  ครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ ทันสมัยอยู่แล้วสำหรับการทำกรอบทุกทุกประเภทเงินทองพลาสติก
ใช่ครับ
สแตนเลสมาเลย
ครับ
นะครับ โอเคขอบขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ